โทรไปหาเปิ้นแล้ว
เปิ้นหันแล้วเปิ้นบ่เข้าใจ๋ เปิ้นก็เลยว่า เออ เติมอันนี้ดีกว่า ถ่ายได้เนาะ อ๋อ มันไปนั่งบนปู้นนะ พร้อมใคร พร้อมกับเมียไอ้อ้น
ใช่
อ้นสาว ตั๋วสาว
2 วัน
22 ดีนะ นี่ก็สาว
ก็น่าจะก่อน
เปิ้นว่าในจ๋ำนวนวันเกิดทั้งหมดวันตี้ 22 ดีตี้สุด กุ้มปี้กุ้มน้อง บ่ต้องกั๋วเรื่องปี้เรื่องน้อง ตุ๊กอยู่คนเดียว
ช่วยกั๋นเลี้ยงเลย
แม่น เอา 22 เถอะ มันจะได้กุ้มป้อกุ้มแม่ กุ้มปี้กุ้มน้อง อยู่เถิงละกั๋น ไปเอาก่อนนะ เอ๊ะ ยืมตุ้มหูมั่ง ไม่ได้เอาแบบนี้มา จะเอาแบบนี้มา ไปหาบ่มีตะกี้ ตุ้มหูแบบเนี้ย อันนี้ ฮะ นี่ อ๋อ นี่เหรอ น้องบ่ได้เอามา เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวขอปี้คองนี่ นี่ อันตี้เป๋นนั่นนี่นะ เออ นี่สมัยทองบาท 4,000 น่ะ ขายข้างนึ่ง หนังสือ 600 เนี่ย สมัยทำงานโรงงานน่ะเนี่ย ตุ้มหูนี่นะ สมัยทองบาท 4,000 น่ะ เหลือข้างเดียว
ข้างนี้นะ
เดินออกโรงแรมมาก้องหูไว้ จะหื้อผัวใส่หื้อ หายไปเหีย แล้วก็ติดตั๋วติดกระเป๋าไว้ ฮะ 600 หนังสืออะ
นี่ เอามาเดี๋ยวนี้
กู้นะ กู้ 600
โอ้ มาเดี๋ยว
กู้ 600 บาท
คุณน่ะ หมื่น หมื่น
ถ่ายรูปเด้อ ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ ว่าไง เอาเนี่ย ใคร
สามสี่ห้าคน
แล้ว พอแล้ว แล้ว โดนเลย ฮู้ก่อ โดนหื้อลบเลย สมัยห้ามถ่ายรูป โพสต์ลงไป ถ่ายหยัง เฟซหื้อลบเลยอะ ก่ำลังลาบจิ๊น ลงบ่ได้ <laughs> ติดเหลืองเลยอะ ติดเหลืองเลย เลยลบ อะไรคะ สวย
ถ่ายรูปก็สวยเนาะ มันก็หมูคนละมันปังว่า
แกว่ง แกว่งด้วย
สะบัดหน้าอย่างเงี้ยนะ
สะบัดไปมาไปมานะ
ว่านี่สุรกรเขา